สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆอยู่กับผมพี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม ครับมาชมกันครับวันนี้อยู่ที่อำเภอ อำเภออะไรวะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ มาลงท่อครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศยามเช้าๆแดดกำลังออกเลยครับ ครับวันนี้รถแรงมาแล้วครับ เอียงทั้งคันเหมือนเดิมครับ สภาพ
เอียง เอียงเหมือนเดิม ดีนะมาถึง ข้อหักมา
นี่ไม่ตาเนี่ย
เอียงนี่
เนี่ยเนี่ย มันหักอย่างเงี้ย ไม่ใช่ตั้งอย่างนี้ใช่ไหมท่อท่อใหญ่ๆ ท่ออย่างเงี้ยวางเป็นคู่วางไม่ได้ วางปั๊บนี่เลย สภาพอย่างนี้เลยต้องยกออกยกออกก็วางเหมือนเดิมเอาที่ท้ายแล้ว
อยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ครับ จังหวัดปราจีนบุรีครับ วันนี้มาลงท่อกันครับ
ไปดูด้านขามันโอ้ ขามันหัก
นี่ครับ ป่ารอรับงานครับผม อากาศยามเช้าๆครับ เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งมาก่อนครับ ถึงจะได้ลงของกัน โอเคครับ แต่รอชมอีกคันหนึ่งครับผม มาแล้วครับ รถด่วน เอียงทะเลเข้เลยครับ รถด่วนแล้วครับ เอียงเลยครับ เดินหน้าเข้าไปเลย มันจะติดสายไฟ เดี๋ยวระวังรถหลังเดี๋ยวเดี๋ยว ไปถอย โอ้เอียงทะเลเข้มาเลยครับ งานนี้ โดนด่าไหม มาทางไหน
กูเข้าตลาดถึงมหาโพมาเลยเที่ยวเลยอะ
ล่ะ <laughs> นี่ครับ
รอดรอดไปไฟผมไปเส้นหนึ่งอะพาดกันเดินข้ามบ้านเลยฟู
ล่ะ ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม
ไหนแล้วมาให้ลงไหนอะ
ลงนี่
ไหนเดินหน้าไปลงของกูก่อนแล้วพวกมึงถอยตูดเข้าไปหากู
เออ
จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แล้วนะตูด
เดี๋ยวของน้าใช้เครนเขายกลงก่อนก็ได้อันอันหลังอ่ะ
ได้เหรอ
ได้วานวานนี้ทีแรกเขาจะลงให้ผม
เหรอ แล้วไม่ลงล่ะ
เขา สองจิตสองใจเขาจะลงเขาจะไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลงสุดท้ายเขาไม่ลง
เหรอ
เขาว่างั้นรอพร้อมกันสามคันเลยว่ะ นี่แหละเดินนี่แหละ
ไหน
เดินนี่แหละ
นี่นะ
เออ
ไม่เอาไหนเลยเหรอ
เออในนู้นนั่นข้างในออกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะลงก่อนนะลงม้วนในก่อนเลย
ข้างในนู้นเลย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราอีกคนละเที่ยวน่ะ นี่มันของบริษัทนั่นนี่หว่า
ปัทรวุฒิ
ไม่ไม่ใช่ของไอ้นั่นเหรอไอ้อะไรนะกิจสินแก้วเหรอ
ไม่ใช่สินแก้วสีขาวอันนี้ภัทรวุฒิ
แล้วมันพักกันที่ไหนกัน
นู่นไง
ว่าแล้วมันเช่ารีสอร์ทอยู่
ที่พักเขาอย่างดีอ่ะ
ไม่ใช่
โอเคครับแต่เราชมตอนลงงานครับผม มาถึงกันหมดแล้ว มาดูครับว่าจะเอียงแค่ไหน มายา มายามา โอ้โห แกมาได้ไงวะเนี่ย สุดยอดถือว่าขั้นเทพมากครับผม แดดก็แรงมันละเกิน โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งคันครับผม จัดไปสี่ม้วนหนึ่งคัน โอ้ย ก็เหลือแต่ของผมก็คันนี้ครับผมเหลือสองคันไปครับชมกันไปเรื่อยๆครับผม ร้อนครับผม โอเคครับ นี่ครับ เครื่องเจาะ เครื่องดันตัวใหญ่ครับผม ดันท่อที่ผมมาส่งกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ ลงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เออปิดลงก่อน สุดท้ายป่ะ ลงตรงไหน มัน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 มีแปรอยู่ม้วนเดียวเนี่ย
นี่ครับ คนขับเงียบครับผม ดูหน้าตา เป็นไงครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย